เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ฉากธรรมดาธรรมดาฉากนึงเนี่ย มันสร้างความลุ้นระทึก แล้วก็ความรู้สึกแบบสะใจสุดๆ ให้กับเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับฉากที่เป็นเหมือนคลาสสอนเล่าเรื่องชั้นเซียนเลยทีเดียว เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มจากคำถามง่ายๆ แค่นี้เลย ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้ต้องมาเจอกับกฎระเบียบแบบเป๊ะๆ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมดที่เราจะมาดูกัน พอเปิดฉากมาปุ๊บก็คือการเผชิญหน้ากันเลยครับ นี่คือบททดสอบเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ที่ตัวละครหลักของเราต้องเจอกับด่านแรกที่มาขวางทางอยู่ ต้นตอของเรื่องทั้งหมดก็มาจากสองคนนี้แหละครับ ที่แตกต่างกันคนละขั้วเลย ฝั่งหนึ่งคือหนิงหลง เด็กใหม่ที่มาพร้อมจดหมายแนะนำตัว ส่วนอีกฝั่งก็คือ หวานจือ ผู้คุมกฎสุดเฮี้ยบที่ยึดมั่นในกฎระเบียบแบบสุดๆ แค่เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า มุมมองที่ไม่ตรงกันเนี่ยแหละ คือเชื้อไฟชั้นดีเลย โอ้โห แล้วคำพูดของหวานจือก็คือชัดเจนมากครับ ข้าไม่สนหรอกว่าอาจารย์ของเจ้าเป็นใคร ถ้าอยากเข้าสำนักก็ต้องมาสอบให้มันถูกต้อง คือเป็นคนที่ไม่สนเส้นสายใด ๆ ทั้งสิ้น ยึดแต่กฎเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อของตัวเอกเราเลยล่ะครับ แล้วบททดสอบที่หนิงหลงต้องเจอนะครับ บอกเลยว่ามันดูเป็นไปไม่ได้เลยจริง ๆ คือต้องทำให้เสาโลหะนินเยือกเนี่ยโค้งงอให้ได้ ซึ่งโลหะที่ว่าเนี่ยนะครับ มันทนความร้อนสูงมาก ขนาดที่ว่าตัวหวานจือเองก็ยังทำอะไรมันไม่ได้เลย นี่มันโจทย์สุดโหดที่ตั้งใจจะบีบตัวเอกเราให้จนมุมชัดๆ แล้วจังหวะที่การทดลองกำลังจะเริ่มนี่แหละครับ เรื่องก็ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องที่ฉลาดมาก คือตัดภาพไปที่อีกเหตุการณ์หนึ่งเลย ซึ่งการสลับมุมมองแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการสร้างความตึงเครียด เพราะมันกำลังจะเฉลยข้อมูลบางอย่างให้เรารู้ ข้อมูลที่ตัวละครในฉากเมื่อกี้ยังไม่รู้อะไรเลย ใช่แล้วครับ การตัดฉากแบบนี้เป็นสัญญาณเลยว่ากำลังจะมีข้อมูลเด็ดๆ ถูกเปิดเผยออกมา ในฉากนี้เองครับที่ผู้อาวุโสหงได้บอกความจริงกับศิษย์พี่หลี่ซานจงว่า เฮ้ย แขกคนสำคัญของเจ้าสำนักเนี่ย เขาสำเร็จวิชาควบคุมเพลิงถึงระดับ 6 แล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสอบอะไรทั้งนั้น จะถูกรับเป็นศิษย์สายตรงเลย และจุดพีคก็มาถึงครับ ชื่อของเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือหนิงหลง โอ้โห วินาทีนี้แหละครับที่เกิดสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างของข้อมูลขึ้นมา คือตอนนี้เนี่ยเรารู้เรื่องหมดแล้ว แต่ตัวละครอย่างหวานจื้อที่ลานประลองนะสิ ยังไม่รู้อะไรเลย ในโลกของการเล่าเรื่อง เขาเรียกเทคนิคนี้ว่า dramatic irony ครับ ซึ่งมันทรงพลังมาก เพราะมันบีบหัวใจคนดูสุดๆเลย เราจะทั้งลุ้นทั้งอึดอัดแทน เพราะเรารู้ในสิ่งที่ตัวละครไม่รู้นั่นเอง ทีนี้พอเรื่องตัดกลับมาที่ลานฝึกอีกครั้ง ความรู้สึกของคนดูมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ความตึงเครียดมันพุ่งสูงปรี๊ดเลย เพราะเรารู้ความจริงแล้วไง แล้วเราก็กำลังจะได้เห็นว่าความเข้าใจผิดครั้งนี้มันจะบานปลายไปได้ไกลแค่ไหน แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็คือเร็วมากครับ บีบคั้นสุดๆ หลี่ซานจงที่รู้ความจริงแล้วก็คือวิ่งสุดชีวิตเลย เพื่อที่จะไปหยุดความผิดพลาดครั้งใหญ่นี้ แต่ก็ดันมาเจอกำแพงกฎเหล็กของหวานจือเข้าอีก จนสุดท้าย เรื่องก็เดือดร้อนถึงผู้มีอำนาจสูงสุด ต้องมาจัดการด้วยตัวเอง และแล้วเจ้าสำนักก็มาถึง พร้อมกับคำพูดเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่างในพริบตา เขาไม่จำเป็นต้องถูกทดสอบ เขาเป็นแขกของข้า เหมือนเป็นหลานคนหนึ่ง จบเลยครับ คำพูดนี้คำเดียวทำลายความขัดแย้งทุกอย่าง ล้มกระดานกฎเกณฑ์ที่หวานซือยึดถือมาตลอดทั้งชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สถานะของทุกคนเปลี่ยนไปหมดเลยครับ จากแค่คนมาสมัครสอบ หนิงหลงกลายเป็นคนที่มีสถานะระดับหลานของเจ้าสำนักไปแล้ว ในขณะที่ผู้คุมสอบอย่างหวานจือ หรือแม้แต่ศิษย์พี่หลี่ซันจง ก็กลายเป็นผู้น้อยไปเลยในทันที แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ถึงแม้ว่าปัญหาจะคลี่คลายแล้ว แต่หลักฐานของจริง พลังที่ซ่อนไว้เนี่ย มันยังรอการเปิดเผยอยู่ และนี่แหละครับ คือบทพิสูจน์สุดท้ายที่แท้จริง คำพูดนี้ของหวานจือมันบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ คือขนาดเจ้าสำนักมายืนยันเองแล้วแท้ๆ เขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหนิงหลงจะเก่งได้ถึงขนาดนั้นจริง ๆ ความไม่เชื่อของเขานี่แหละครับ ที่ยิ่งตอกย้ำว่าความสามารถของหนิงหลง มันเหนือจินตนาการไปไกลขนาดไหน แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังลั่นขึ้นมา ภาพที่ทุกคนเห็นก็คือ เสาโลหะที่เคยตั้งตรงเมื่อกี้ ตอนนี้มันล้มครืนลงมากระแทกพื้นแล้ว และนี่คือหลักฐานที่ไม่มีใครเถียงได้อีกต่อไป สภาพของเสาโลหะนินเยือกที่เคยตั้งตระหง่าน ตอนนี้มันงอจนเสียศูนย์แล้วก็ล้มพับลงไปกองกับพื้น นี่คือผลจากพลังของหนิงหลงแบบเต็มเต็มตา ที่ทุกคนต้องยอมรับ แต่สิ่งที่พีคที่สุดก็คือ เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดจากการที่หนิงหลงไปแตะมันแค่แวบเดียว แค่ครั้งเดียวจริง ๆ ครับ สัมผัสแค่ครั้งเดียว สามารถบิดโลหะที่แม้แต่หวานจือเองก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ภาพนี้มันบอกทุกอย่างเลยครับ มันคือแก่นของเรื่องราวทั้งหมด พลังของจริงน่ะ มันมีอยู่แล้ว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ หรือคำพูดของใครเลย มันแค่รอเวลาที่เหมาะสมที่จะแสดงตัวเองออกมา ก็เท่านั้นเอง สุดท้ายแล้ว การวิเคราะห์เรื่องราวในวันนี้ ก็เลยพาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ ว่าในชีวิตจริงเนี่ยมีบ่อยแค่ไหนกัน ที่ความสามารถจริง ๆ ของคนคนหนึงถูกประเมินค่าต่ำเกินไป เพียงเพราะว่ามันไม่ตรงตามกฎเกณฑ์ หรือความคาดหวังของคนอื่น จนกระทั่งวันที่มีหลักฐานโผล่มาให้เห็นค่าตาจนเถียงไม่ออก